ได้คือกัน ทิ้งไว้
คนใกล้ๆก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นจะแล่นเข้ามา เกี่ยวเกี่ยวไปเลยครับ
เออนี่ล่ะหมองไก่
คมคมมึงดูมันจับขาจับหยังคมหัวไว้ดู
มาไหมครับ
เอาเอาล้อออกเครื่อง เออ คมหัวไว้คมขาไว้ อ่ะ จับขาไว้ เออพอคมไว้คมไว้เด้อ
ไม่ลูก
เบิ่งก่อนเป็นไง อักเสบ เพิ่นอักเสบตาติดเชื้อ
ยังไงบ้าง
ติดเชื้อติดเชื้อตอนเพิ่น บ่ทันได้แห้งน่ะติดเชื้อเข้าไปในลำลำนี่ล่ะลำกล้องน่ะ
ตอนตอนสะบือเพิ่นว่าในรุด
ลำสะดือเพิ่นนี่เพิ่นติดเชื้อ
สะบือว่าในรุด
แม่น บางตัวจะติดเชื้อบางตัวจะเป็นฝีเลยก็ได้
อืม ที่จ่าบอก
บ่แม่นไส้เลื่อน
อืม
ที่เพิ่นว่าไส้เลื่อนบ่แม่นครับ
อืม
เนี่ย จะจับเบิ่งบ่เชื่อ จับเบิ่งเห็นบ่เป็นน้ำ
อืม
เป็นน้ำเหลือง พอเป็นน้ำเหลืองแล้วมันจะกลายเป็นเป็นเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นเป็นหัวผี
ฝี เป็นเป็นฝี คือคือหนองมันจะอักเสบนั่นแหละครับคือคือตอนนี้มันเป็นน้ำ
ครับครับ
เป็นมาจักจักมื้อแล้วนี่
เนาะ โอ้ยโดนเติบ
ถ้าปะไว้นานมันก็จะมันก็จะสุกจะเป็นฝีเป็นหนองแตก
อืมอืม
แตกออกมาครับ เนี่ยคือคือเพิ่นเป็น
แบบนี้
คือเป็นเป็นเพิ่นอักเสบแหละตา
ครับครับ
สะดือสะดืออักเสบ
ทำคือเฮาเหยียบหนามมันหมหนองนี่บ่
แม่นมันมันแม่นมันติดเชื้อตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่ช่วงเพิ่น
สะบือ
บ่ทันบ่ทันได้อันแห้งพุ่นน่ะแม่น
สะ สะบือบ่ได้หลุดติ
นี่เพิ่นหลุดจักมื้อเพิ่นหลุดซั่นสะดือเพิ่น
ว่ามันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆอยู่บ่
อืมพอหลังอาทิตย์มาแล้วมีอาการบวมขึ้นเนาะ
แม่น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 
อืมแม่นติดเชื้อ
เพราะว่ามันผิดสังเกตมันบ่แห้งคือตัวนั้นตัวนั้นมันเหี่ยวนะ
อืม ที่เพิ่นว่ามาจับเบิ่งน่ะเพิ่นว่าเพิ่นคือว่าไส้เลื่อน
เออเพิ่นก็บายเมืองเพิ่นว่าใส่เลี่ยนว่าซั่นเด้อแต่ว่า
เพิ่นมาจับเบิ่งคักอยู่บ่
บ่แม่นหมอซ่านดอกลูกเล่า
อืมเพิ่นมาจับเบิ่งมันบ่แม่นไส้เลื่อนครับสะดืออักเสบเลยนี่
อืมอืม
ถ้ากรณีไส้เลื่อนนี่ถ้าจับแบบนี้ตานี่
นั่นแหละขึ้น
มันมันจะไหลเข้าไปในรูมันจะมีช่อง ช่องเนี่ยช่องท้องนี่มันจะเป็นรู
อืม ครับครับ ทำทำเป็นคนก็
ช่องท้องมัน
ใส่ร่องหำเนาะ
ช่องท้องมัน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 บ่สมานกันบ่ติดกันคือมันออกมา ไส้ก็เลยออกมาครับนี่
ครับผม
ช่องท้องบ่แต่เนี่ยช่องท้องปิด ครับเส้นสายสะดือแต่สายสะดือติดติดเชื้อนี่
ครับครับ
ติดเชื้ออักเสบติดเชื้อตั้งแต่ช่วงพุ่นแหละก่อนเพิ่นจะ เพิ่นจะแห้งเพิ่นจะหลุดพุ่นแหละครับ
โอ้
ติดเชื้อจะเป็นน้ำแต่จะ แต่ช่วงนี้จะเป็นน้ำเหลือง
อืมอืมอืม
น้ำเหลืองที่ปล่อยอย่างนั้นไปจะเป็นก็จะกลายเป็นหนอง
อืมอืม
นี่คือการอาการอักเสบ
ครับ
ครับงัวเฮาจะซึมแน่มันเจ็บ
แม่น
ฮะ ถ้ามันจะไหลลงหรอกก็เป็นไส้เลื่อนนะแต่เพิ่นว่าไส้เลื่อนบ่แม่นครับบ่แม่น
โอ้มันอักเสบ
แม่นอาการอักเสบนี่อาการอักเสบนี่แหละปัญหา งัวน้อย หลังคลอดจะเจอพ่อแม่พี่น้องเฮาเกษตรกรจะเจอลักษณะเคสแบบนี้คือปัญหาหนึ่งสะดืออักเสบกับไส้เลื่อน
ครับ
แต่สะดืออักเสบนี่ มันเกิดจากติดเชื้ออยู่ในช่วงบ่ทันได้แห้งมันจะเกิดเป็นเป็นเหล้าบางตัว
อืม
บางตัวจะเป็นเหล้าเนี่ยเป็นเหล้าคือฮอทดอกนี่ครับ
อืมอืม
แข็งบวม
อืมอืม
มันบางครั้งจะเป็นฝีจะเป็นหนองนั่นแหละอักเสบนั่นแหละครับติดเชื้อ
ครับผม ครับ
ครับแต่ถ้ากรณีไส้เลื่อน ยามนอน จับแบบมันก็จะไหลเขาลุยลุยเป็น
อืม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 
แวบเขา แต่ตอนเพิ่นย่างมันก็จะไหลออกบวมเป็นระยะระยะเท่านั้นนะลักษณะระยะ แต่ถ้าถ้าทานี้จะเป็นแบบเสมอตลอด
ครับ
อืมแต่นานไปก็จะบวมอักเสบใหญ่ขึ้นแห้ง เพราะว่าเชื้อเพิ่นหลายเพิ่นจะ เออเกิดอาการอักเสบหลาย
ครับ
ฮะสะดืออักเสบเด้อครับเด้อพี่น้องแม่เกษตรกรเฮานี่แหละปัญหา การดูแลสุขาภิบาลโคแรกคลอดเฮาก็ต้องดูแลแบบนี้แหละหนึ่งคลอดมาต้องได้กินนมน้ำเหลืองจากแม่ลูกจะแข็งแรงสองต้องเบิ่งสะดือนี่แหละปัญหาคือสะดืออักเสบ บางตัวถ้าเบิ่งบ่แห้งนี่แมงวันจะไปเจาะขี้ใส่ก็เป็นหนอน นี่คือปัญหา
นี่แหละจังว่าเพิ่น
พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ต้องดูแลแบบนี้คือดูแล บ่ให้หนอนเจาะคือเพิ่นแห้งไปแล้วก็โอเคแต่แห้งบางตัวก็จะติดเชื้อแบบนี้แหละครับ
อื
ติดเชื้อแต่บ่ทันได้แห้ง
ม
อักเสบปิดแผลปิดแผลแผลปิดแต่แต่ว่าติดเชื้อข้างในอยู่นะ คือสะดืออักเสบนี่แหละปัญหาปัญหาหลัง หลังคลอดปัญหาแรกคลอดการดูแลสุขาภิบาลโคแรกคลอดก็แบบนี้แหละครับ โอเค